สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงเจียวเจียวอย่าเล่นมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ ตากฝนยางกลับบ้านพี่น้อง สภาพอากาศ ประเทศอังกฤษฝนตกพี่น้องค่ะยายลินเลิกงานแล้วยายลินกะย่างตากฝนกลับบ้านแบบนี้แหละค่ะ เมื่อนี้มีนัดสำคัญค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ยายลินมีนัดสำคัญ ค่ะ สิฟ้าวไป เปียกเบิดพี่น้องค่ะ ยายลินทั้งยางทั้งฝ่าวพี่น้อง ค่ะ นี่แหละเนาะชีวิตประจำวันของยายลินน้ำ ยามฝนตกค่ะพี่น้อง เวลาย่างก็ต้อง ย่างห่างๆฟุตบาทเพราะว่ารถขับแล้วน้ำกระเด็นใส่ สภาพชีวิต ในต่างแดน ยามมื้อฝนตกพี่น้องจ้า คันมื้อใดฝนบ่ตกก็โชคดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายลินมีธุระสำคัญที่สิ ไป เอาของบางอย่าง อู้ เปียกเบิดพี่น้องจ้ารองเท้ายายลินก็รั่ว รองเท้ารั่ว เปียกหมด หนาว หนาว บ่คิดว่ามันสิตกเบิดมื้อปานนี้พี่น้องแต่ว่าก็อยู่มา10 กว่าปีแล้วก็ ต้องรู้สถานการณ์อากาศเนาะค่ะเนาะ เปียกเปียกเปียก กะยามันเถาะ <laughs> อยู่บ้านเฮาก็ดำนาตากฝนดอกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ดำนาตากฝน ก้ม หน้าอุ้มมัดก้า หนาวก็หนาวเปียกออดยอดคือกันนั่นล่ะ รถ ข้ามถนนก่อนพี่น้องแล่นก่อน เงินเดือนออกพอดีพี่น้องคะ ค่ะ10 กว่าปีที่ยายลิน ได้รับความเมตตาจากเพื่อนที่ซื้อ ของให้นะคะนะ เมื่อนี้สิเป็นโอกาสดีที่ยายลินสิมีโอกาสได้ซื้อ เป็นของเจ้าของจาก น้ำพักน้ำแรงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จากน้ำพักน้ำแรงของยายลินเองค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องคะ ยายลินมีแนวเซอร์ไพรส์มาให้พี่ให้น้องเบิ่งยายลินดีใจหลายค่ะ ค่ะ จากน้ำพักน้ำแรงเนาะค่ะเนาะครั้งแรกในชีวิตที่ยายลินซื้อ ยานพาหนะให้เจ้าของ ถึงแม้เขาจะมีแค่สองล้อ แต่เขากะ พายายลินลัดเลาะไปทุกหนทุกแห่งพาทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สวยบ่คะ <laughs> เป็นจั่งใดนี่ล่ะค่ะ จักรยานคันใหม่ที่ยายลินซื้อจากน้ำพักน้ำแรงเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะ ราคาหมื่นกว่าบาทถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ราคาเงินปอนด์ก็340 ปอนด์ค่ะ ที่เนี่ย <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นสงสารยายลินเพิ่นลดราคาไอ้ตัวล็อกจักรยานให้ยายลินค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าซื้อเป็น เงินไทยก็สิ หลายร้อยบาทพี่น้องเพิ่นก็เลยลดให้200กว่าบาทเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง <laughs> ยายลินดีใจหลายค่ะ ได้รถกลับบ้านแล้ว ฝนตกฟ้าฮ้องก็สิ สู้ไปล่ะค่ะพี่น้องคะค่ะ แต่ว่าคันมื้อใดพายุลมแฮงลมคักหลายยายลินก็สิจอดรถไว้บ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้ยานพาหนะกลับบ้านแล้ว เป็นรถจักรยานคันแรกที่ <laughs> ได้ซื้อให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะสู่ชีวิตในต่างแดนบ่ว่าไผที่บ่ว่าสิเดินไปเฮ็ดงานก็ดี หรือว่าขี่จักรยานก็ดี หรือว่าขับรถขับลาไป ก็ดีเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ มีแฮงมีกำลังใจที่สิสู้ ในทุกๆมื้อให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็ส่งกำลังใจให้อ้ายน้องเพื่อนพ้องสู่ผู้สู่คน ที่มาสู่ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่แหละค่ะ ค่ะคลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อยายลินมาเซอร์ไพรส์แวบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆ <laughs> ยายลินสิพา จักรยานเงินล้านกลับบ้านแล้วพี่น้องค่ะดีใจหลายค่ะ ดีใจหลายจังใดก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อยายลินขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายยายลินหนาวหลาย